ขอเอ่อกล่าว นิดนึงนะคะว่าต้องขอบคุณทีมงานแม่ๆนะคะ ที่มีวันนี้แล้วก็ลูกโป่งและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือฝีมือคุณแม่หมดเลย อาหารก็ฝีมือคุณแม่ แล้วก็ ตัวโอเป็นพิธีกรถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยอ่ะลำดับต่อไปขอให้น้องนันจับรางวัล จับรางวัลนะคะสี่รางวัลค่ะ
จัดเลยแป๊บนึงครับตอนนี้รางวัลรออยู่ข้างเวทีแล้วมาแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
โอเค
สี่รางวัลเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ประกาศเองไหมเจ็บคอไหม หมายเลขห้าสิบสามค่ะ หมายเลขห้าสิบสามนะคะทีนี้โอจะประกาศบนเวทีแต่ว่าไปรับรางวัลกับแม่ศรีรัตน์ค่ะนะคะแม่ศรีรัตน์ค่ะเราเรือชัดมากเลย อ่ะ อ่ะต่อไปค่ะ เอาไม่ได้ ไม่ได้ได้แล้วต้องคัดออกมา อ่ะสี่ผืนก็ก็ได้แล้วก็ไว้นี่ก่อน อ๋อ เอาแล้วถ้าซ้ำอ่ะ
ได้นะแม่แม่ได้ครับ
ถ้าซ้ำกับห้าสาม โอเคไหมคะ เออ <laughs> จับเสร็จแล้วเอาใส่ต่อโอเค อ่าผืนที่สองค่ะหมายเลขที่ได้ หมายเลขที่ได้หมายเลขเจ็ดสิบเก้าค่ะ
หมายเลขเจ็ดสิบเก้าครับ
หมายเลขเจ็ดสิบเก้าชื่ออะไรคะคุณนัน แม่อุไรค่ะ
แม่อุไรครับหมายเลขเจ็ดสิบเก้า
ห้าสามนี่แม่ทิพย์ค่ะ
แม่ทิพย์ห้าสิบสามครับ
หมายเลขต่อไปค่ะมีสี่รางวัลค่ะ ค่ะ ผืนที่สามค่ะ หมายเลขที่ได้แปดเจ็ดค่ะ
แปดสิบเจ็ดครับ
ไม่มีชื่อ <laughs> แปดเจ็ด อ่ะ ตอนนี้ผืนที่สามแล้วนะคะ หมายเลขที่ออกนะคะหมายเลขสามแปดค่ะไม่มีชื่อเหมือนกัน ชื่ออะไรคะ อ๋อแม่บุญบุญญพรสุโขทัยได้รางวัลนะคะสุโขทัย คนตากคนตาก ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแล้วก็น้องนันแม่เขาแบบว่าขอมาตรงนี้แป๊บหนึ่ง
ครับ
ขอขอมาตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วจะได้ต่อเพลงจังหวะ มันๆอีกห้าจังหวะนะคะ
อีกห้าจังหวะใช่ไหม
เดี๋ยว ห้าจังหวะเดี๋ยวพี่ใหญ่เดี๋ยวจะโอ้จะขอมอบให้พี่ใหญ่เพราะเดี๋ยวจะจะไปจะไปเที่ยวไดโนเสาร์
ครับ เอา จะหนีผมแล้วจะหนีผมแล้ว
Amazing Amazing Dinosaur นะคะก็เออ โอ้พูดอะไรผิดก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะถ้า
ครับ
เออยังไงก็เจอกันในงานนะ นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
เพลงนี้ที่จะเล่นต่อไปนี้เป็นเพลงพิเศษ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเชิญคนที่แต่งเพลงนี้ขึ้นมาร้องเพลงกับน้องนันด้วย เขาคนนั้นคือใครครับ ใครนะฮะ ปรบมือให้กับหมอเบิร์ตด้วยครับผม ครับผมเชิญหมอเบิร์ตครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อวันนี้ตื่นเต้นมากเลยครับ <laughs> ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะก็ได้มีโอกาสมาพบ กับแม่ๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวยังไง
โอเคครับนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ครับได้เกียรติครับมาร้องเพลงกับพี่เบิร์ดครับพี่เบิร์ดครับก็แต่งเพลงแม่ค้าออนไลน์นะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณแม่ครับสำหรับรางวัลน้ำใจครับที่มอบให้ด้วยครับแล้วก็ความรักจากแม่ๆทุกคนครับ หมอล็อกก่อนเนาะ ไม่กันก็ดีหมอ
อ่ะครับ
อ่ะผมล็อกก่อนนะโอเคป่ะ
เริ่ม ดีครับ
อ่ะก็ว่ากันครับเพลงไปแล้วค่อยว่ากัน
อ่ะขอเสียงนะครับ
ยกไปครับ เฮ้ย เยอะ
จ้าเฮ้ยเฮ้ย
จริงนะจ๊ะแม่คุณผิวพรรณและหุ่นเธอสวยบาดใจ เปิดเฟซขึ้นมาที่ไรต้องกดหัวใจส่งไปทุกที แม่ค้าออนไลน์อย่างนี้สวดทรงโสพีสวยงามบาดใจ
จริงนะจ๊ะแม่ค้าแอดไลน์แคปมาคอนเฟิร์มส่งฟรี หากได้น้องมาเป็นแฟนพาเดินควงแขนนั้นคงจะดี หลงรักแม่ค้าแล้วสิว่าไม่คนดีแม่ค้าออนไล น์ เอาสิครับ แม่ค้าออนไลน์คนสวยตอบแชทพี่ด้วยนะจ๊ะคนดี จะขายทุกอย่างใช่ไหม แล้วหัวใจซื้อได้ไหมนี่ ลดแลกแจกแถมหรือฟรี ซี เอฟ ขอเติมให้ทีอยากจะซื้อของดี จากแม่ค้าออนไลน์
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เก่งจริงนะจ๊ะแม่ค้าแม่ค้าชักมาใจคอไม่ดี กลัวว่าแม่ค้าออนไลน์จะใจหัวใจส่งให้ฟรีฟรี หลงรักแม่ค้าแล้วสิว่าไม่คนดีแม่ค้าออนไลน์
เอาแม่ค้าแม่ค้าขอเสียงหน่อยแล้ว
คุณแม่เชื่อพี่หมอเขาไหมนะครับ
แม่ค้าออนไลน์คนสวยตอบแชทพี่ด้วยนะจ๊ะคนดี จะขายทุกอย่างใช่ไหม แล้วหัวใจซื้อได้ไหมนี่ ลดแลกแจกแถมหรือฟรี ซีเอฟขอเพิ่มให้ทีอยากจะซื้อของดี จากแม่ค้าออนไลน์
จริงนะจ๊ะแม่ค้าแม่ค้าแชทมาใจคอไม่ดี กลัวว่าแม่ค้าออนไลน์จะเจ็บหัวใจส่งให้ฟรีฟรี หลงรักแม่ค้าแล้วสิ แม่ค้าคนดี
หลงรักแม่ค้าแล้วสิมาเป็นแฟนพี่ นะแม่ค้าออนไลน์ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ